ชายกระโปรงที่พลิ้วสะบัดยามนางแบบเคลื่อนไหวสะดุดตาเพราะใช้งานฝีมือถักทออย่างละเอียดงานออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องแขวนดอกไม้สดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผสมจินตนาการการเดินทางของมาโคโปโลผ่านเส้นทางสายไหมไปถึงจีนแผ่นดินใหญ่ เราจึงได้เห็นทั้งลายผ้าที่ประยุกต์มาจากศิลปะเก่าแก่ของกรุงโรมและโครงชุดแนบเนื้อคล้ายชุดของหญิงจีนแนวคิดของชิดชนกสาริยันนักศึกษาปีสี่สาขาออกแบบแฟชั่นคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ชุดสวยทันสมัยแต่ดูหรูหราไปในทีในชื่อคอลเลกชัน Power of Passion เป็นความคิดสร้างสรรค์ของนพภาชมัยชาวีที่ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเรียนรู้ภูมิปัญญาผ้าย้อมโคลนร่วมกับชาวบ้านในชุมชน กว่าจะออกมาเป็นแฟชั่นโชว์ชุด Out of Africa นิษฐาจิระยั่งยืนต้องแบ่งเวลาทั้งการทำงานละครและเวลาเรียนเพื่อลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีดูวิธีทอผ้าขาวม้าแบบสี่ตะกอ มิวเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจในผ้าขาวม้านำเสน่ห์จากลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์มาใส่ในชิ้นงานผสานโครงชุดที่คล้ายชนเผ่าจากหนังเรื่องโปรด Out of Africa
ภูมิปัญญาทอผ้าขาวม้าเออแล้วก็ได้ไปแบบ ไปติดต่อผ้าขาวม้าที่ราชบุรีอะไรเงี้ยสั่งเขาทอ ซึ่งแบบเขาก็แบบน่ารักมากช่วยเราทอให้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะเออ
ผ้าขาวม้าราชบุรีแตกต่างจากเดิมยังไงคะมิว
มันเป็นการทอแบบสี่ตะกอค่ะ ซึ่งมันจะมีความหนามากกว่าผ้าขาวม้าทั่วไป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
แล้วดูแล้วไม่คิดว่าอันนั้นน่ะคือภูมิปัญญาของไทยนำมาต่อยอดขึ้นมาได้ คือมันดูสากลมากๆ ทั้งๆที่เป็นภูมิปัญญาของไทยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราภูมิใจในที่นี้หมายถึงว่า ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของภูมิปัญญานั้นได้มีส่วนร่วมในการทำโปรเจกต์ของเด็กด้วยครับ
ว่าผู้บริโภคควรจะต้อง ทำความเข้าใจและรู้สึกกับมันว่าจริงๆมันมีคุณค่าที่ดีพอหรือว่ามันสามารถที่จะทำให้รูปแบบสวยงามได้โปรดเชื่อมั่นในแบบเอ่อเขาเรียกอะไรฝีมือของของดีไซเนอร์ไทยอ่ะที่ ควรจะมั่นใจเขาว่า เขาน่าจะสามารถที่จะทำทำผ้าที่ดูเป็นเอกลักษณ์ ที่เขารู้สึกว่าดูโบราณทำให้มันสมัยใหม่ร่วมสมัยขึ้นได้ไม่ไม่ยาก
ส่วนหนึ่งของแฟชั่นนิพนธ์ แฟเชอริเทจ ผลงานก่อนจบการศึกษาของนักศึกษาปี สี่ สาขาออกแบบแฟชั่น คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทั้ง สามสิบหก คน ถือเป็นเวทีสำคัญที่ไม่เพียงแสดงความพร้อมก่อนเข้าสู่เส้นทางวิชาชีพ แต่ยังทำให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์อย่างมืออาชีพ ตั้งแต่กระบวนการคิด ออกแบบ รวมถึงได้ร่วมงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนางแบบอาชีพ ที่หลายคนผ่านประสบการณ์บนเวทีแคทวอล์กระดับโลกมาแล้วและที่สำคัญการได้เรียนรู้ร่วมกับคนในชุมชนอย่างทำให้หลายคนเห็นคุณค่าและเข้าใจในภูมิปัญญาอย่างแท้จริง